สวัสดีครับ ผมจิราวัฒน์นางามจาก N Academy นะครับ วันนี้อยากจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับ Logic Gate นะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับ Logic Gate เนี่ยไปใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ Logic Gate นะครับ อันนี้เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับ วงจรดิจิตอลนะครับ หรือว่าทางด้านสายฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะรู้จักกันดีนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมาจากสายฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็เข้ามาเขียนโปรแกรมทีหลังนะครับ ก็จะ คุ้นเคยนะครับกับวงจรดิจิตอลเหล่านี้นะ แล้วก็ ในขณะที่เขียนโปรแกรมเนี่ยผมก็จะพยายามนึกนะครับว่าเอ๊ะเราจะใช้ความรู้เกี่ยวกับ ดิจิตอลที่เรามีเนี่ยมาใช้ในการเขียนโปรแกรมได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาฟังแนวคิดนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งในแนวคิด ที่จะไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรมได้นะครับ อันแรกนะครับ buffer นะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะครับของ buffer นะครับก็จะคล้ายๆกับสามเหลี่ยม ก็จะมี A นะครับเป็น input นะครับแล้วก็ Y เป็น output นะฮะ ทางด้านขวาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าตารางความจริงนะครับ ตารางความจริงนะ A input นะครับ output ก็จะออกตาม input เลยนะก็คือ buffer นะ buffer นี่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกันชนทางไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะเราก็จะใช้มีเรื่องของ buffer มาอยู่นะหรือว่าเป็นกันชนนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับนะ นั่นคือ AND gate นะครับ AND gate นะก็จะมี input อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ A กับ B นะแล้วก็มี output อยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือ Y นะ โดยที่ ตารางความจริงนะครับของ AND gate เนี่ยก็คือนะคล้ายๆกับการเอา สัญญาณ A กับ B เนี่ยมาคูณกันนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดมี A หรือ B นะครับเป็นเลข0นะครับ output ก็จะออกเป็น0นะครับ หรือว่า ยกเว้นนะครับ ถ้าเกิด A กับ B เนี่ยเป็น 1 ทั้งคู่นะครับนะ output ก็จะออกเป็น1นะ ตัวถัดไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้นะก็คือ OR gate นะ OR gate ก็จะมี input อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ A กับ B นะแล้วก็มี Y นะครับเป็น output คล้ายๆกับ AND gate นั่นเองนะ โดยที่ตารางความจริงของ OR gate นะครับก็จะ คล้ายๆกับการเอาสัญญาณ A แล้วก็ B เนี่ยมาบวกกันนะฮะ ก็สังเกตนะครับ ถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับเป็น1นะครับเป็น1นะฮะ output ก็จะออกเป็น1นะครับนะ หรือถ้าเป็น 1 ทั้งคู่นะ output ก็ยังจะออกเป็น 1 อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับก็คือ exclusive OR gate นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า XOR นะฮะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มี input นะครับ2ตัว แล้วก็มี output นะฮะ1ตัว คล้ายๆกับ AND gate กับ OR gate เลยนะ ทีนี้เรามาดูตารางความจริงนะครับ ตารางความจริงเนี่ย exclusive OR gate เนี่ย ให้ท่องแบบนี้เลยนะถ้าเหมือนกันได้0ต่างกันได้1นะฮะ สังเกตไหมครับว่าเหมือนกันได้0นะครับ ถ้า input ออกมาเข้ามานี่ต่างกันนะครับ สัญญาณ output ก็จะเป็น1นะฮะหรือถ้าเป็น 1 ทั้งคู่เนี่ย ตรงนี้เป็น เหมือนกันใช่ไหมครับ output ก็จะออกเป็น0นะ อันนี้คือ Logic Gate นะครับ เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับวงจรดิจิตอลในอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเขียนโปรแกรมบ้างนะครับ ถามว่า เราจะประยุกต์ใช้ความรู้เหล่านี้ได้ยังไงนะครับ การประยุกต์ใช้นะครับก็ถ้าเกิดเรามี ยกตัวอย่างหุ่นยนต์นะครับ เรามีเซ็นเซอร์อยู่หลาย ๆ ตัวนะครับ เราต้องการที่จะเช็คเซ็นเซอร์เหล่านั้นพร้อม ๆ กันนะครับ แล้วก็ต้องเอามา ดำเนินการทาง logic กันนะครับ ในทางการเขียนโปรแกรมนะครับ หรือว่าซอฟต์แวร์เนี่ยเราจะเรียก สิ่งเหล่านี้ว่าการดำเนินการทาง logic นะครับ หรือว่าเป็น logical operation นะฮะ ทีนี้ เราจะเอามาแค่บางตัวนะครับนะเราจะเอามาแค่ or แล้วก็ and นะฮะ เราจะมาดูนะครับยกตัวอย่างนะ คำสั่ง if นะครับคำสั่ง if นะ if จะกระทำนะครับคำสั่งที่อยู่ใน if เนี่ยก็ต่อเมื่อ ในวงเล็บเนี่ยเป็นจริงนะครับ จะสังเกตว่าในวงเล็บเนี่ยก็จะมี a กับ b มันคล้ายๆกับ input นะครับ input a กับ b ของ OR gate ตรงนี้นะ ถ้าเกิด a หรือ b เนี่ยนะหรือ b or หรือใช่ไหมครับ a หรือ b เป็นจริงนะครับ หรือว่าเป็น1นะมันก็จะมาทำนะฮะ ในคำสั่ง if ตรงนี้นะครับ ซึ่ง a กับ b เนี่ยก็อาจจะเป็นค่าที่อ่านได้จากเซนเซอร์นะครับ ก็อย่างเช่นการอ่านค่าดิจิตอลนะครับ ที่มาจาก บอร์ด Arduino ก็จะใช้คำสั่ง digital read นะหรือว่ามาจากบอร์ด พวกหุ่นยนต์นะครับ Pop X2 อะไรพวกนี้ก็จะใช้คำสั่ง in นะ in นะ ตรงนี้ก็จะ return ค่าออกมาเป็น0กับ1นะครับ แล้วก็สามารถมาใส่ แทนกับ A แล้วก็ B ตรงนี้ได้นะครับ มีเซ็นเซอร์ 2 ตัวก็จะ A เป็นตัวที่1นะครับ B ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวที่ 2 นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเป็น and นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเป็น and นะ มันก็จะคล้ายๆกับ input ของ AND gate นะครับ ก็มี A กับ B นะครับ ถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0นะครับ output ก็จะออกเป็น0นะ เรามาดูนะครับ and ก็จะใช้แทนด้วยสัญลักษณ์ and แบบนี้นะ2ตัว A กับ B ก็จะเป็นเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์นั่นเองนะ ก็จะใช้คำสั่ง digital read หรือว่า in นะแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเช็คว่าถ้าเกิด A เนี่ยเป็นจริงนะครับ หรือว่าค่าที่ return ออกมาเนี่ยเป็น1นะฮะ B เป็น1นะครับ ก็จะ ทำใน เครื่องหมาย ในบล็อกของคำสั่ง if ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างในการประยุกต์ใช้นะครับ การดำเนินการทาง logic นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับ Logic Gate นะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับ Logic Gate ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้รับไอเดียนะครับ หรือว่าแนวความคิดอะไรบางอย่างไปใช้ในงานของท่านนะครับ พบกับความรู้เกี่ยวกับสมองกลฝังตัว แล้วก็หุ่นยนต์แบบนี้ได้นะครับ ทางเพจ N Academy นะครับ ผมจิราวัฒน์นางาม สวัสดีครับ